ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โลตัสสุขุมวิท 50 นะคะ มาหาของขวัญจับฉลากในวันคริสต์มาสกัน พอดีไปเห็นใน TikTok มานะว่าที่โลตัสเนี่ยมีของขวัญให้เลือกหลากหลายมากๆ ก็มีของให้เลือกเยอะจริงๆนะทุกคน ราคาก็ดี ใครมีงบเท่าไหร่ก็เลือกสรรตามใจได้เลย ส่วนงบจับฉลากของเรานั้นไม่เกิน 200 บาทค่ะ ซึ่งหายากมาก เราเป็นคนที่แบบซื้อของขวัญอะไรแล้วเราต้องอยากได้เองด้วยอะเดินหาของอยู่ตั้งนาน ก็ยังไม่ถูกใจเราสักอย่าง พอเจอของที่อยากได้งบมันก็เกิน สุดท้ายแล้วก็เลยตัดสินใจว่ายังไม่ซื้อวันนี้ดีกว่า
Hi Merry Christmas ค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ 25 ธันวานะคะ ก็เป็นวันคริสต์มาสนั่นเองนะคะ วันนี้ OOTD ของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลย เราไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าเลยค่ะปีนี้ ก็เอาเสื้อ Uniqlo สีแดงนะ เสื้อยืด ที่ทุกคนเห็นบ่อยๆ ก็คือเราเอาเสื้อ Uniqlo มาตัด crop ทุกตัวเลยนะคะ มันก็จะเป็น crop สั้นๆแบบนี้ แล้วก็กลัวมันจะธรรมดาไปใส่เสื้อยืดสีแดงใช่ปะเราก็เลยเอาเสื้อกั๊กไหมพรมมาใส่นะคะ มันก็จะดูแบบว่ามีอะไรขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างนี้แล้ว เดี๋ยววันนี้ก็จะไปดูของจับฉลากที่เมกะบางนานะคะ เพราะว่าเมื่อวานที่เราไปโลตัสมาคือรู้สึกว่าของมันเยอะก็จริงแต่มันไม่มีอะไรที่แบบถูกใจเราเลย เห็นแล้วเราก็ไม่ได้อยากได้ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนจะอยากได้ไหมใช่ไหมเราก็เลยไปดูในเว็บอีเกียมา มีของที่น่าสนใจอยู่นะ แล้วก็มีลดราคาด้วย แต่ว่าของก็หมดเยอะเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองไปดูที่อีเกียเมกะบางนานะคะ แล้วก็จริงๆเรามีแบบอยากซื้อหนังสือด้วย แต่ว่าไม่รู้ว่าเพื่อนอ่านหรือยัง คือเดาไม่ถูกเลยว่าแบบเล่มนี้เคยอ่านหรือยังนึกออกไหมเดี๋ยวเราไปดูของที่อีเกียกันดีกว่า เสร็จแล้วตอนเย็นเนี่ยก็จะมีนัดกินข้าวกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปแลกของขวัญกันด้วยเนาะ
นี่ทุกคนเมื่อเช้าพี่ๆที่ออฟฟิศนะคะ เอากระเช้ามาสวัสดีปีใหม่ร้านเราด้วยนะคะ แล้วก็ Merry Christmas น่ารักมากๆ เป็นลูกชุบนะคะ สีสันน่ารักจริง แล้วก็น่ากินมาก เยอะมากเลยนะ เห็นกระเช้าเล็กๆแบบเนี้ยก็ขอบคุณพี่ๆที่ออฟฟิศด้วยนะคะ ที่เอามาเซอร์ไพรส์น่ารักมาก
ถึงโซนที่เราจะหาของแล้วค่ะทุกคน เราคิดว่าจะซื้อโคมไฟนี่แหละ เดี๋ยวลองเดินหาดูว่าซื้อแบบไหนดี แต่ก็มีดูมาแล้วแหละ น่ารักปะ แต่ว่าอันนี้คือเกินงบ วิน่ารักอะมันนิ่มๆด้วย เนี่ยอันเนี้ยน่ารักมาก อันนี้คือ 590น่ารักมาก ดอกไม้สีชมพู อันนี้น่าสนใจ น่ารักมาก แล้วทุกคนที่เราดูมา มันเป็นโคมไฟแสงอาทิตย์นะ ก็คือตรงนี้เป็นโซลาร์เซลล์ แล้วก็เป็นโคมไฟ ถ้าเราเปิดไฟหน้าตามันก็จะประมาณนี้ ทุกคนหรือว่าซื้ออันนี้ดีอ่ะ มันดูจะได้ใช้กว่าอันนี้ไหม คืออันเนี้ยมันจะเหมือนแบบไปแคมปิ้งแต่งโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าอันเนี้ยแบบ มัน everyday ได้อ่ะ ทุกคนถึงกันหมดแล้วแต่ต่างคนต่างอยู่คนละที่กันยังหากันไม่เจอ คนนู้นอยู่ร้านนู้น คนนี้อยู่ร้านนี้ก็เลย เดี๋ยวเรารอตรงนี้แล้วกัน ในคริสต์มาส
นี่ไงเขียว แล้วก็มีซื้อมาให้ทุกคนติด
อย่าเอามา
ติดอย่างเงี้ยหรอ เขาติดยังไงกัน
เฮ้ยมันมองไม่เห็นอ่ะ
นี่ไงคริสต์มาสมันไม่มีสีอื่นแล้วอันอื่น
ฉันเอาสีแดง
สีแดงอ่ะสีแดง ประกาศนีย์ด้วยใช่
นี่รองเท้าคริสต์มาส
เออหรือว่าติดมันต้องติดกลางหัว
รองเท้าคริสต์มาส
เหมือนเขา
ทำไมกล้องมันสวยจัง
เออว่ะทำไมพี่เราไม่แปลกวะ
เพราะว่าฉันมีอันนี้หรือเปล่า อย่างนี้หรอตลกอ่ะ ไม่เข้าเลยหรือว่า อะไรอ่ะ หรือว่ายังไงดีวะ ทุกคนมันตลกอ่ะ มันไม่เข้ากับหน้าฉันหรือเปล่า หรือหน้าฉันไม่เข้ากับของพวกนี้
หัวหลุด ติดกระเป๋าละ หัวหลุดอ่ะทุกคน
มา
มันโด่ง
ก่อนจะไปกินข้าวมันช่างยาวนานเหลือเกิน หิวแล้ว
ต้องยังไงวะ
ขายาวขายาวมาก
เออยาวจริง
ดูท่าคนถ่าย นี่ ใส่กระโปรงเขาก็ไม่ยั้ง เขาจะไปตีเทนนิสแหละ เขาจะไปตีเทนนิส เขากำลังจะไปตีเทนนิสที่ถ่ายรูป เอ้ยรูปนี้
ป๊อปป๊อป
ป๊อปปี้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 มันต้องอันนี้นะป๊อปปี้ป๊อปปี้ มันต้องแบบป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปเอ้ยป๊อปปี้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 ป๊อปป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อป
เป็นคนเดินนี่ปวดหัวละ
เออ
Merry Christmas สี่คนเท่านั้น โทษนะโทษนะ อันนี้ไม่เรียกจับฉลากอันนี้เรียกแลกของ
กันเอง อ๊อฟ กิ้งกด นะเราชื่อกิ้งออกก่อน วิลุ้นว่ะลุ้นทำไมวะเนี่ย
ลุ้นว่ะ
เธอเป็นคนโกรธคนแรกไงว่าได้ของใคร
ไงต่อ
เล่นไปก่อนละกัน
แล้วก็เดี๋ยวก็รู้ ได้ของพี่น้อง
อุ้ย ทำไมอยากได้เหรอ
เนี่ย
น่ารักมากขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนชื่อ
กดเลยปะกดตรงกลางเหรอ
ได้ใช่ตึง
มีกี่ชื่อเนี่ย
ลุ้นละ
มีเอ้ยทำไมมีเอาแล้วของจริงอ่ะ
มีแค่สองชื่อ
เออทำไมต้องมีของกิน
ต้องใส่ของจริงด้วย
อ้าวเหรอ
ก่อน อันนี้ก็ถูกต้อง โมจิ
วุ่นวายมาก
วุ่นวายมาก
กว่าจะได้
โอจิ เอ้ย
มาด้วยกันเองแล้วนี่ก็ด้วยกันเองเห็นไหม
อะไรอย่างงี้ ยังไงต่อ
เนี่ย
ก็เรา
อย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าเธอกับเราอะแลกกันเอง
อ๋อ
ถูกปะล่ะ
แล้วมัน work ไหมสรุป
อ่ะแล้วยังไงอ่ะ
ก็ได้อยู่นะก็
ได
work ได้ก็ work ก็ได้
้ โอเค
ทำไมอ่ะ
อ่ะหมุนอีกรอบไหม
หมุนทำไมมันก็ได้แค่ของตัวเองใช่
แบบยิงฉุบเอ้ยมันก็แลกกันเองแล้วนี่หว่า
เออเรายังไง
ขอบคุณครับ
Merry Christmas ค่ะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
เปิดก็เห็นแล้ว
ต้องอยู่ในนี้จ้ะ
เปิดก็เห็นแล้วจ้ะ
Thank you คุณจืออี
ได้ได้
สี่
โอเค ขอบคุณค่ะ Merry Christmas นะ
แล้วทุกคนมาโชว์ของสิ เดี๋ยวจะแกะเลยดีกว่า
ได้
เออแก่เลยวะ
ดึงออกมาก็เห็นละจริง
เออจริง
ฉันแบบ
เอ๊
เย้ Merry Christmas ทุกคน
มันแคบหน่อย
นี่ทำไมกล้องอ่ะ
เออกล้องเธอสว่าง
ใช่ เออสวยอ่ะนี่กล้องสดหน่อย
เออกล้องสดปะ
แกะเลยใช่ปะแกะทีละคนหรือว่าโชว์พร้อมกัน
กล้องจะสวย แกะพร้อมกันนะ ของเธออะดึงขึ้นมาก็เห็นแล้ว
เออดึงขึ้นมาอุ้ย
ดึงขึ้นมาเห็นแล้ว ไอ้นั่นผ้าขนหนูแต่ผ้าขนหนู
เออดี
ฉีกเลย
ใหม
เลย
ได้ปะ
ได้ฉีกเลยได้
่ ตอนแรกเราจะซื้อสีชมพูเว้ยแต่เราก็แบบเผื่อพี่น็อตได้เออก็แบบสีกลางๆแล้วกัน
กลัวพี่น็อตได้ อ๋อ อันนี้อะไร
เฮ้ย
งบปะเนี่ย
อะไร ทำไม
ตกใจเหมือนกันเหรอ
น่ารักไหม
ฉันว่าแล้วไอ้ผ้าขนหนูเนี่ยมันต้องมีอยู่ในลิสต์อ่ะ
มันน่ารักไหมล่ะ
เหมือนกันได้มันน่าขนมได้คุโรมิ
น่ารักไหมล่ะ
ขอบคุณค่ะ อะไรคุโรมิอะไรอ่ะ
น่ารั
ลองดมกลิ่นนะเราก็ไม่รู้ไหนแกยังคะ
ก เฮ้ยน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยน่ารักมากเลย
ว่าได้คุโรมิ
เฮ้ยคุโรมิ โชว์เลยอ่ะ
นี่ก็
มันกลับหัว
อ้าวเดี๋ยวนะด้านไหนวะนี่เป็น
อุ้ยน่ารัก
น่ารักน่ารักน่ารัก
เอาออกมาได้เปล่า
เต้นเต้นอุ้ยมีสองกล้อง
เออเกินงบปะเนี่ย200นะ
ไม่
อ๋อ
โอเค
เกิน
อันนี้ก็ไม่เกิน
สบายใจละ
ตอนแรกว่าจะเกินแหละ
เออเหมือนกัน
เพราะว่ามันดูแบบ
ของเราเกินมานิดเดียว
ไม่แบบ ไม่เกิน
ปีหน้า
ใช่นิดเดียว
เฮ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักมากเลย
สีม่วงเหมือนกัน
เออสี
รัก
การหมอน
โคมไฟ
ใช่ เอาออกมาได้ปะ
อ้าวเรา
ได้สอง
นึกว่ามันมีผืนเดียว
มีสอง
เป็นผ้าห่มได้ปะเนี่ย
ไม่ผ้าขนหนูเว้ยอาบน้ำไปอาบน้ำไปอาบน้ำไป
ใส่หัวเลย สองสามผม
เขาไม่มีหรอกในนี่นะ
ได้อยู่นะ
เฮ้ยรู้สึกนะ
มีหลอดปะ
ไม่มี
น่ารัก
จริงเหรอ ต้องซื้อหลอดเหรอ
ไม่เป็นไรที่ห้องมีอยู่
สวัสดีปีใหม่เจอกัน 2025 ค่ะ
สวัสดีปีใหม่เจอกันปีหน้าก็คืออาทิตย์หน้า บายเจอกันปีหน้าก็คืออาทิตย์หน้าเจอกัน
ทุกคนสวัสดีปีใหม่นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่ Happy New Year
ยิ้ม
2020 รอบ
รีบอย่ารีบอย่ารีบ
2020
25ค่ะ
เราไปตัด
ขอให้ฮ่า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 
เย้